ทันเศรษฐกิจวันนี้ท่านผู้ชมครับจะพามาดูเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจหลายคนบ่นนะบอกว่าผ่อนรถกันไม่ไหวก็เลยอาจจะถูกปล่อยยึดบ้างเอาไปบอกให้คนอื่นเขาผ่อนต่อบ้างมันเกิดอะไรขึ้นจริงๆถ้าเกิดคนคิดว่าเศรษฐกิจดีเนี่ยนะครับยังไงก็ต้องซื้อรถอยู่แล้วล่ะก็เป็นโอกาสในการลงทุนในการทำมาหากินด้วยแต่บางทีซื้อมาแล้วเกิดสภาวะเศรษฐกิจไม่ดีทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามคาดเนี่ยนะครับก็เลยกลายเป็นผลกระทบผ่อนต่อไม่ไหวก็บางทีไปขายมือสองบ้างอะไรบ้างมาดูกันในทันเศรษฐกิจวันนี้ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ในตลาดรถเองก็มีปัญหาเยอะเหมือนกันเศรษฐกิจอาจจะไม่ดีการปล่อยกู้นะฮะการปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อกับรถยนต์อาจจะยากมากโดยเฉพาะตลาดมือสองหนำซ้ำเขาบอกว่าบางทีนะ อี วี เข้ามาเนี่ยคนก็สองจิตสองใจจะต่อออกรถแบบไหนดีนะครับเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับสัญญาณก็เลยเป็นลบๆผ่อนไม่ไหวปล่อยแบงค์ยึดคืนกันไปก็หลายคันเหมือนกันอ่ะมาดูกันท่านผู้ชมครับตัวเลขมันมากน้อยขนาดไหนทำไมถึงบอกว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนะครับตอนนี้ถ้าเกิดไปดูตัวเลขเศรษฐกิจไม่ค่อยดีฮะเราโตโตจริงอยู่เหมือนกันแต่ว่าอาจจะโตไม่มากเท่าที่เราคาดกันเอาไว้แล้วก็เป็นดอกเบี้ยขาขึ้นแหมเมื่อกี้เพิ่งจะพูดไปเพิ่งจะรายงานไปนะครับดร.เผ่าภูมิรองหัวหน้าเพื่อไทยก็บอกว่าเอ๊ะสภาวะแบบนี้ยังเป็นดอกเบี้ยขาขึ้นอยู่อีกเหรอแล้วคนที่เขาจะก่อหนี้ยืมสินน่ะเพราะมันไม่ไหวแล้วรายได้เพิ่มแต่รายจ่ายมันเพิ่มมากกว่าเนี่ยนะครับ คนที่ซื้อรถปีสองปีที่ผ่านมาตอนนี้ฮะเริ่มละหลายคนผ่อนต่อไม่ไหวกลายเป็นหนี้เน่าฮะผ่อนไม่ได้นะครับ สาเหตุเกิดจากอะไรบ้าง การที่ออกมาก่อนหน้านี้เรามีโควิดใช่ไหมครับก็จะมีมาตรการช่วยเหลือจากภาครัฐมาก็เรียกว่าเออลดภาระในการผ่อนได้แต่ปรากฏตอนนี้มาตรการหลายอย่างเริ่มหมดอายุไปครับพอสิ้นสุดปุ๊บฮะการเงินที่มันเปราะบางอยู่แล้วก่อนหน้านี้อยู่ได้ประคองตัวได้เพราะมาตรการพอมาตรการสิ้นสุดทีนี้ไม่ไหวพอไม่ไหวทำไงฮะไม่ขายออกไปก็ปล่อยให้มีการยึดรถเกิดขึ้นนั่นเองครับไปดูกันอีกท่านผู้ชมฮะสภาวะแบบนี้แล้วมันเกิดตัวเลขอะไรถัดมานะครับรถเนี่ยโดนยึดฮะเขาบอกว่าสภาวะแบบนี้มันสองปีเข้าไปแล้วมันส่งสัญญาณมาตั้งแต่นู่นนะฮะปีหกห้ากันมาแล้วคือรถเนี่ย ที่เข้าไปสู่ตลาดมือสองเนี่ยนะครับประมาณ สองหมื่น กว่าคันต่อเดือนนะปีหนึ่งประมาณสัก สามแสน กว่าคันฮะก็กลายเป็นหนี้ที่ต้องจับตาว่าอาจจะสูงเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน ล้านอย่างปีหกสี่เนี่ยมัน หนึ่งแสนสามหมื่น พอปีหกห้ามันขยับขึ้นมาอีกไงฮะท่านผู้ชมแล้วหกหกก็ขยับขึ้นมาอีกมันก็เลยกลายเป็นตัวเลขที่น่าตกใจนั่นเองครับอ่ะไปดูตัวเลขกันต่อนะฮะ รถที่ค้างมาครับปีหกหกนะบอกรถโดนยึดเมื่อกี้เห็นตัวเลขแล้วปีหกสี่ปีหกห้าใช่ไหมครับปรากฏปีหกหกเนี่ย มันโดนมากขึ้น ห้าถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ อีกฮะเพราะอะไรเพราะว่าไตรมาสที่สองปีหกห้าสภาวะดอกเบี้ยมันก็เริ่มเป็นขาขึ้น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 มานะครับลูกหนี้หลายรายบอกว่าผ่อนต่อไปต่อไม่ไหวแล้วหลายรายก็เลยอ่ะถ้าไม่ไหวทำไงปล่อยยึดเลยก็แล้วกันก็คือส่งไม่ไหวก็ปล่อยก็หยุดพอหยุดปุ๊บรถก็โดนยึดไปนะครับก็เอาไปขายทอดตลาดกันไปฮะอ่ะขยับไปต่อท่านผู้ชมครับเห็นตัวเลขแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับคุณชลิตนะครับก็เขาก็บอกว่ารถที่โดนยึดเนี่ย มันราคาก็ตกลงแล้วรถมือหนึ่งเองคนซื้อก็น้อยลงด้วยแล้วก็บอกว่าไม่แค่รถมือสองนะครับแต่รถมือหนึ่งก็มีโอกาสปรับตัวลดลงเหมือนกันก็บอกปีหกห้าก่อนหน้านี้มันลดไปพอสมควรที่สำคัญก็คือรถกระบะ กระบะเนี่ยเป็นรถที่ใช้ในการพาณิชย์ไงท่านผู้ชมฮะยอดขายหายไป ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะว่าความผันผวนของเศรษฐกิจมันเยอะมากรถกระบะเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับหลายรายหลายท่านก็น่าจะรู้นะครับเวลาซื้อไปก็ขนของนะครับอาจจะขนคนเนี่ยอาจจะผิดกฎหมายนะแต่ขนของขนอะไรต่างๆในการที่จะทำเรื่องของการค้าทำเรื่องของเชิงพาณิชย์จะไปเปิดร้านจะเป็นขนส่งจะเป็นโลจิสติกเองก็ตามแต่เพราะฉะนั้นพอยอดรถกระบะมันปรับตัวลดลงนั่นหมายความว่าแม้กระทั่งคนที่จะซื้อรถไปใช้ในเชิงพาณิชย์เอาไปทำหากินเป็นการลงทุนเนี่ยเขายังไม่ไหวเลยท่านผู้ชมครับอ่ะขยับมาอีกนะครับถ้าบรรยากาศมันเป็นแบบนี้หลายคนก็ตั้งคำถามว่าเป็นไปได้หรือไม่ตอนนี้เนี่ยมีรถ อี วี เข้ามาตีตลาดเยอะมากแล้วรัฐบาลเองก็มีการสนับสนุนส่งเสริมนะครับก็ทำให้ราคาของรถ อี วี รถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยถูกลงเอ๊ะพอเป็นแบบนี้ มันเลยไปกระทบหรือเปล่าหลายคนบอกอยากจะซื้อรถใหม่ก็ไม่มั่นใจอ่ะหนึ่งเศรษฐกิจอาจจะไม่ดีสองคือถ้าเกิดซื้อรถที่ใช้น้ำมันตอนนี้ผ่านไปห้าปีเจ็ดปีอ่ะเพิ่งจะผ่อนหมดเขาจะเลิกใช้รถน้ำมันกันแล้วยังจะไปใช้ อี วี อีกหรือเปล่าเนี่ยนะครับแต่ก็มีมุมมองบอกว่า อี วี เนี่ยจริงๆอาจจะไม่ได้มีผลอะไรกับตลาดมือสองมากขนาดนั้นแต่ที่ต้องจับตาดูก็คือในช่วงปีที่ผ่านมานะครับหลายท่านก็จะเห็นแล้ว รถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าถ้าวันแรกๆนะยอดขายนี่ติดอันดับท็อปเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าพอจบงานเนี่ยปรากฏว่า Toyota กับ Honda ก็ยังมาติดอันดับหนึ่งกับอันดับสองแต่ในสิบรถยนต์ยี่ห้อที่ขายดีเป็นอันดับแรกๆเนี่ยนะครับปรากฏว่าเป็นรถ อี วี จากจีนทั้งนั้นเลยครับอย่าง บี วาย ดี เนี่ยมาอันดับสามฮะยอดขายห่างจาก Honda เนี่ยแค่หลักสิบคันเท่านั้นเองแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าในช่วงวันแรกๆเนี่ยรถ อี วี เนี่ยขายดีมากรถยนต์ค่ายญี่ปุ่นเพิ่งจะมาตีตลาดในวันช่วงท้ายๆนะครับของงานใน Motor Expo ในปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองครับอ่ะแต่เขาก็มองว่ายังไม่น่าจะเกี่ยวกับตลาดรถมือสองเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดจะดูแล้วเนี่ยนะครับเศรษฐกิจมันจะไปได้ถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจดีคนก็อยากจะซื้อสินทรัพย์คนอยากจะซื้อบ้านอยากจะซื้อรถแต่ถ้าเกิดเศรษฐกิจไม่ดีไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ก็ไม่มีใครอยากซื้อฮะเพราะสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์เนี่ยเราต้องเป็นหนี้กันไปอีกหลายปีสินเชื่อบ้านอีกเป็นหลายสิบปีเลยแต่ถ้าเกิดคนคิดว่าเศรษฐกิจดีแน่ยังไงรายได้เข้ามาแน่เขาก็อยากซื้อเพราะฉะนั้นก็เลยมีการมองฮะสอง scenario scenario แรกเนี่ยเศรษฐกิจอาจจะซึมพอซึมปุ๊บคนคิดว่าสินทรัพย์ใหญ่ๆพวกบ้านพวกรถก็จะ เลื่อนออกไปฮะชะลอการซื้อเพราะไม่มั่นใจศักยภาพหรือความสามารถในการที่จะจ่ายในช่วงอนาคตได้ scenario ที่สองคือรถมือสองเนี่ยอาจจะโตได้เหมือนกันในสถานะสินค้าทดแทนนะฮะคือถ้าเกิดซื้อมือหนึ่งไม่ได้แต่หมายยังไง ของมันต้องใช้อ่ะยังจะต้องลงทุนยังจะต้องเอามาใช้ในการประกอบกิจการแบบนี้ก็อาจจะเป็นจุดเด่นสำหรับรถมือสองในอนาคตก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับตอนนี้ต้องบอกเลยท่านผู้ชมครับในสภาวะดอกเบี้ยแบบนี้รัฐบาลบอกว่าควรจะลดแบงก์ชาติบอกว่าถ้าเกิดรีบลดไปมันก็อาจจะมีผลกระทบได้แต่ถ้าเกิดดูนะครับตลาดรถเองก็มีผลเหมือนกันตลาดบ้านด้วยเหมือนกันนะบอกว่าราคาต่ำกว่าสามล้านเนี่ยก็มีผลเหมือนกันกระทบเยอะมากเพราะคนไทยขาดกำลังซื้อนี่แหละครับปัญหาสำคัญตอนนี้เลยเศรษฐกิจไม่ดีคนไทยขาดกำลังซื้อดูได้เลยจากทรัพย์ใหญ่ๆอย่างบ้านกับรถนี่แหละครับ เอาละครับเดี๋ยวเราพักกันครู่นึงครับแล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของเนชั่นทันข่าวเที่ยงครับ